เข้าเฟือก
ครับเกมที่ 4 นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แล้วก็เกมที่ 5 ครับ
เกมที่ 5 พันแผลฮะ
พันแผลพันแผล
และเกมสุดท้ายนะแข่งกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ตกลงจะเลือกอะไรเล่นเกมอะไร
พันแผลดีกว่า
แผล
ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยง่าย
แต่ต้องให้ถูกหลักการด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่จากรพสตบ้านละวะนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่สาธิตให้ดูก่อนนะครับผมเชิญครับเชิญมาดูใกล้ๆ เมื่อสาธิตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้รพสตที่บ้านละวะนี่เป็นผู้ที่เล่นก่อนนะครับ ไปดูใกล้ๆได้นะครับ เชิญครับ
ผ้าที่พันนี้นะคะเรียกว่า elastic bandage ปกตินักกีฬาก็จะใช้กันใช้สำหรับเวลาข้อเคลื่อน ข้อเคล็ด หรือว่ามีอาการฟกช้ำบวม วิธีการพันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 วิธีอย่างนี้เขาเรียกเป็นพันกลมนะคะ พันกลมก็สามารถใช้ในการเขาเรียกว่า stop bleed หรือว่าห้ามเลือดได้ก็คือพันให้แน่น พันแบบกลม
พันกลม
พันแบบกลม แล้วก็แบบที่สองนะคะอันนี้เป็นพันแบบเกลียว พันแบบเกลียวนี่ก็เป็นการช่วยในการพยุงอวัยวะที่เคลื่อน หรือว่ามีการหักก่อนที่เราจะส่งโรงพยาบาล
ตรงไหนเคลื่อนที่พันได้หมด
พันได้หมดค่ะค่ะ ก็คือพันเวลาพันเนี่ยเราจะพันจากบริเวณที่ส่วนที่เล็กไปใหญ่อาจจะเป็นบริเวณต้นขาหรือแขนนะคะ มันจะเป็นลักษณะเกลียว
อ๋อเป็นเกลียว
พันเกลียว
ที่อยู่ได้คือถ้าเคลื่อนนี่คือมันสามารถดาบไว้ได้
ๆพันกลมพันเกลียว
ค่ะ
และสุดท้ายคือพันอะไรครับ
สุดท้ายคือพันแบบเลข8พันแบบเลข8จะเป็นลักษณะของการช่วยพยุงสมมุติข้อเท้าแพลงหรือบริเวณเข่าบริเวณข้อที่เป็นรอยต่อค่ะ ก็จะพันในลักษณะของการพันจะเป็นรูปออกมาจะเหมือนเลข8ไขว้กัน อันนี้ก็คือก่อนที่เราจะส่งไปโรงพยาบาลก็คือพันแล้วก็ให้ญาติช่วยนำส่งโรงพยาบาล
เป็นเลข8
นี่มีบุญมากเลยเนี่ยผอมาพันให้เนี่ยคุณ
ใช่แล้วจะเชี่ยวชาญ
ถ้ามันสั้นไปนิดนึง
อันนี้ลักษณะอวัยวะหรือว่าส่วนที่เรามีอาการหักเคลื่อนบริเวณที่เป็นข้อหรือรอยต่อ
ครับผมจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้คือต้องมาอยู่อย่างนี้เลย
ใช่แล้วจะเป็นช่วงรอยต่อ
ครับครับ
อันนี้แค่สาธิตให้ดูนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเวลาเอาจริงนะครับ ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่รพสตที่บ้านละวะเนี่ยก็คงจะทำเวลาได้ดีทีเดียว
ครับผมก็เชื่อกันครับ
เอาละครับเราจะเข้าสู่การแข่งขันนะครับ จะเริ่มต้นที่รพสตบ้านละวะเลยครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ไปแล้วครับไปแล้ว
ท่านผอครับอย่าเร็วมากสิครับ
เร็วเร็วอย่าไปเชื่อเขาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้ทำไมมือพันกันนะครับผอครับ
เร็วเร็วต่อเลยต่อเลยเร็วเร็ว
ผมถามหน่อยอายุเท่าไหร่พอเท่าไหร่นะ28 48 28เอาจริงๆพออายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
นี่พันอะไรครับเนี่ยนี่พันกลมพันเลข8อะไรนะ
กลมเลขเกลียวกลมเลขเกลียว
ใช่หรือเปล่า
ต่อไปเลข8ตัวเลยเร็ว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 เวลาไปแล้วครับเร็ว
แล้วปกติอยู่บ้านพันเลยครับเนี่ย
พันค่ะ
พันตอนกี่โมง
พันแข้งพันขา
พันแข้งพันขาพอไม่ต้องตอบมาพอแล้วตกลงพอชิงใครพอ
อันนี้พันสวย
ไม่เท่าไหร่เวลาไม่เท่าไหร่
เวลาไปแล้วเวลาไปแล้วนะครับ อันนี้พันเลข8นะครับพันเลข8นะครับพันเลข8นะครับเอาละครับ
ก่อนนะ
ครับเร็ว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 เอาเสร็จแล้วตีนะครับ หมอตรวจนะครับ
ตรวจนะฮะ
หมอตรวจนะ
พันกลมนะครับ ความแน่นนี่โอเคเลย
ครับ
แน่นเกินไม่ดีเดี๋ยวขาดเลือดนะฮะ
ก็ดูในหน้าซีดแล้วนะเลือด
พันเกลียวนี่โอ้โหซ้อนกันมาดีนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ติดเรียบร้อยดี แล้วก็พันเลข8ก็ดีครับครอบ
อันนี้สวยอะ
ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
พันสวย
ติดคลิปก็โอเคเลย ถูกต้องทั้ง 3 จุดครับพี่ธง
เอาละครับเจ้าหน้าที่จากรพสตบ้านละว้านะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกทำเวลาไปทั้งหมด1 นาที 2 วินาที
ดูสินะ
โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของทีมดาราแล้วนะครับ ทีมของเจ้าหน้าที่ต่อให้คุณด้วย
อะไรนะครับ
ต่อให้1 นาที 20 วินาที
เฮ้ย ต่อให้ด้วยเหรอ
คือถ้าตอบดูพวกผมทุเรศมากเลยนะครับผมบอกเลย
เอาตรงนี้จะเอาไม่เอา
เอา
ต่อไปก็เป็นทีมของดาราครับ ทีมดาราพร้อมนะครับ
โอ้พร้อมมากครับ
เดี๋ยวถามวางแผนยังไงนี่แบ่งหน้าที่กันยังไง
บอกไปเลย
คุณ
อันนี้คือน้องครีมเป็นผู้หญิงเขาก็จะมีการทำที่ละเมียดละไมให้เขาเป็นคนพันส่วนคุณบอล
ผมจะคอยประคองมือ
ฮะเป็นคนคอยประคองส่วนผมหน้าที่หนักสุด ไปกด
รอไปกดอย่างเดียว
นี่คือหนักสุดนะ
ทำไมคุณไม่สุภาพสตรีเขาไปกดนะคุณไม่มาพันนะ
ไอ้งานละเมียดละเมียดต้องเขา
ถูกต้องครับ
ต้องให้เขา
คนไข้มันต้องละเอียดหน่อยนึง
จริง ๆ แล้วผมเคลื่อนย้ายจะถนัด
ครับครับครับ
ทรงผมเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดมากเลย
รีบๆหน่อยนะ
ใช่ หน้าอย่างกับแพ้ป่วย เฮ้ยนี่หน้าตลกอันไม่เยอะเลย หน้ามันฮาว่ะ
ทำเสียงแพะได้เสียงแพะ
โอ้โห เล่นอย่างนี้คุณบอลเชิญยิ้มต้องตกงานอะ
ต้องทำให้น้อยกว่า1 นาที 20 วินาทีนะครับ
ครับผม
ถึงจะได้รับเครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า 13,000 บาทไปนะครับ
ถ้าเกินล่ะ
ถ้าเกินก็ไม่ได้ก็ต้องยกเครื่องนวดฝ่าเท้าให้กับรพสตบ้านละวะนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเลยครับไปเลยครับ
คลิปมาดิเอาคลิปเอาเลย
ให้พันเสร็จก่อนสิ
ครับเขาให้
ไป
ต้องให้แน่นเกินไปนะครับ
อย่าแน่นเกินไปนะครับไม่งั้นเส้นเลือดชีพจรเลือดไม่เดินนะครับ เอาคุณบอลไปดูนิ้วทำไม
เล็บสกปรกสกปรก
พันกลมเสร็จแล้ว
ต่อไปไปเลยฮะคุณครีมฮะอันนี้พันอะไรฮะ
พันเกลียว
พันเกลียว
พันกลม
ยังนึกไม่ออก
อันนี้พันเกลียว
ยังนึกไม่ออกแล้วพันเกลียวเป็นยังไง
เลยไม่ได้
ต้องให้ถูกต้องด้วยนะครับ
โอ้โหนี่มือด้านมากเลยเนี่ย มือด้านมากเลยอ่ะ
และอย่าให้หลุดนะฮะห้ามหลุดนะฮะมันพันไปแล้วหลวมหลุดนี่ไม่ได้นะฮะ
นี่ปกติ
ตรงไหนฮะผมอยากรู้ว่ามันเกลียวตรงไหน
ค่อยๆครับอย่าแน่นมาก
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่เหรอ
ยังไงยังไงอ่ะมันเกลียวหรือเปล่าหรือมันกลมดูให้ดี
พันกลมกว้าง
อันนี้มัน
จริงเหรอ
อ้าว
เกลียวเปล่า
เกลียวมานี่
เลยนะครับไปพันเลข8
ต่อเลยครับ
ไงอ่ะ
อยากจะบอกว่าขอบกางเกงในคุณยางยืดมากครับ โอ้โห
อันนี้ม่วนนะเนี่ย
บ้าก็นี่ไงเลข
หมายเลข8ทางฝั่งนี้ไง
เอาใหม่เอาออกก่อน
อ๋อตรงนี้ก่อน
โอ้โหถ้าผ้าหลุดอย่างนี้ยากแล้วครับ
เชียร์แล้วมัน
ยากแล้วครับ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ถ้าหลุดอย่างนี้ยากแล้วครับผ้าวงกลมต้องอยู่ในมือนะที่จะง่ายขึ้นแล้ว
โอ้โห
นี่อันนี้พับนี่เลย
แล้วคุณจะไปถอดรองเท้าคนไข้ทำไมอ่ะ
ติด ไม่กดปุ่ม
โอ้โห
เฮ้ยมันไงบ้างยังไม่ได้
อย่าเพิ่ง
ห้ามร้องได้แล้ว
โอเค
เอาละครับเวลาอยู่แล้วนะครับผม มาดูครับโอเคไหม
มันคือกลมแต่ก็ได้นะประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยได้
ไอ้กลมนี่ถือว่าให้ผ่านนะฮะ
ให้ผ่านนะถือว่าโอเคพอได้
โอเคพอได้นะฮะ แต่มีแลบมาหน่อยนะ
มีแลบ
ต้องกลมนิ่งเลยนะครับเชิญดูใกล้ๆครับใกล้ๆพันเกลียวนี่สิครับตามเกลียวมันต้องอย่างนี้นะ
เกลียวนี่
เนี่ยหน่อยนึง
ต้องอยู่กับที่เยอะไปหน่อยฮะนี่กลายเป็นพันกลมกว้าง
พันกลมกว้าง
ได้ไหมคุณหมอ
อันนี้ผมก็ให้นะ
อันนี้ผ่านได้
อันสุดท้ายเนี่ย
อันสุดท้ายนี่
เลข8ตรงไหน
เลข8เนี่ย
อันนี้พอได้นะตรงนี้
ตรงนี้พอได้แต่จริงๆตามหลักการก็คือว่าต้องพันตรงนี้สร้างความแข็งแรงก่อน
ครับ
แล้วถึงจะมาเลข8แถวตรงข้อพับนี่ อันนี้เราไปเลข8ตั้งแต่ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ
ไม่ได้
ครับบวกกับการติดคลิปตรงนี้
ทำไมฮะ
ตรงข้อพับเนี่ยมันเป็นที่ที่มีการขยับใช่ไหมพี่
โอ้โห
มันหลุดง่าย
สำคัญนะ
ใครติดเนี่ย
ข้อพับตรงนี้
ใครติดคลิปตรงนี้
ผมเป็นคนติดคลิป
อันนี้คือด้านแถบมันไง
ใช่ละ
คลิปมันต้องติดตรงนี้แล้วมาเกี่ยวกับ
เนื้อ เมื่อกี้ผมว่าจะคลิปจะเกี่ยวกับเนื้อละ
ใช่ถูก
แต่กลัวเนื้อเขาจะรับไม่ได้ไง
ใช่ถูกมันจะต้องอย่างนี้ไงพี่
ลองเกี่ยวสิคุณหมอ
เกี่ยวเนื้อไปตรงนี้
ไม่ได้เจ็บ
ผ้ามันหมด
ครับ
อันนี้สุดจะ
บรรยาย
เอาละครับเอาละครับถอยมาครับ
เรารู้ชะตากรรม
เรียบร้อยแล้ว ข้อมือนะครับการพันแบบวงกลมยังพอให้พันที่แขนก็ยังพอได้แต่สุดท้ายพันที่ขาที่สำคัญมากคุณหมอโอ๊ตบอกว่าคลิปนี้มันอยู่ในข้อพับอันตรายเลยนะครับการพันไม่ผ่านทีมดารา แพ้ครับ
จะยิ่งใหญ่เลยแพ้ขนาดนี้
เครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า 13,000 บาทนะครับก็เป็นของรพ.สต.บ้านละวะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
ไปนวดตามร้านก็ได้
นิดนึงครับหนึ่งครับ ให้ท่านผอ.ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่รพ.สต.บ้านละวะครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวไทยของเราทุกคนนะคะให้ดูแลเรื่องของสุขภาพส่งเสริมป้องกันจะดีกว่าการรักษานะคะแล้วก็เราจะสร้างน้ำซ่อมนะคะ แล้วก็เราจะพัฒนารพ.สต.ของเราให้ได้ดีสุดให้สู่ประชาชนให้ได้มากที่สุดนะคะ
นะครับผมและเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ความสนุกยังไม่หมดครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมานะครับตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจะนอนไม่ไหวใครขึ้นใจ อยู่เคียงกัน
กลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับแม่วันนี้สนุกมากนะครับวันนี้สนุกนะฮะมีอุปกรณ์มาให้ทายว่าใช้ทำอะไร
ครับผม
และข้อสุดท้ายก็สนุกครับผม เรามีให้เลือกนะฮะ
ใช่ครับ
ด้วยกัน4หมวดนะฮะ
4หมวดนะฮะ
หมวดแรกเป็น
หมวดแรกเป็นหมวดเด็กนะฮะหมวดที่2เป็นหมวดที่เกี่ยวกับผู้หญิง
ผู้หญิงนะครับหมวดที่3
ที่3หมวดคนชรา
คนชราผู้สูงอายุ
นะหมวดผู้สูงอายุนะฮะและหมวดสุดท้ายหมวดผู้พิการ
นะครับเรื่องหมวดไหนดี
มันไม่มีแบบผู้ชายนะก็ต้องเอาผู้หญิงแล้วกันเพราะครีมอยู่ด้วย
ผู้หญิงไป
หม
ายเลข2นะครับน้องผู้หญิงโอ้ยเหมาะเลยนะครับหมายเลข2นะครับเดี๋ยวจะมีน้องผู้หญิงวัยรุ่นน่ารักมาก
ว้าว
นะครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากๆแล้วแบบสวยแบบธรรมชาติแบบไม่แอ๊บแบ๊วด้วยนะ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้หายากนะ
อยากเจอ
ชอบแอ๊บแบ๊วถามเขาได้ภายใน2 นาทีว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร
โอ้โห
ต้องน่ารักแน่ๆเลย
จีบเลย
ห้ามถามว่าเป็นโรคอะไรไม่ได้นะถามอาการถามประวัติได้ แล้วตอบไม่ได้ว่าเขาเป็นป่วยเป็นโรคอะไร นะครับขอเชิญพบกับน้องลิลลี่ครับ
อันนี้เหรอ น่าเกลียดอ่ะ
นี่เอาแมงอะไรมา
เดี๋ยว ท้องป่ะเนี่ย
ไม่ท้อง
ไม่ท้องนะ
ไม่ท้องนี่อะไรอ่ะ
นี่อาการจากที่เป็น
ท้องหรือเปล่า
คุณเห็นอย่างนี้ดูปกตินะคุณอย่าให้ไปเดินพัทยานะฝรั่งวิ่งตะครุบเลยเนี่ย
หมายถึงว่าวิ่งแบบอยากจะเข้ามาลุมรัก
อยากจีบเลยวิ่ง
ไม่
เลย
จริงจริง
จริง
ไล่เหมือนกันฮะ
อุ้ยไล่ตะครุบเลยเหรอ
ไล่กระทืบเนี่ยแหละ
2 นาที
2 นาทีนะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ขออยู่ใกล้ๆได้ไหม
ได้ห้ามถามว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะ
ถามได้หมดทุกอย่าง
ถามได้หมดทุกอย่าง
ถามแล้วก็ได้นะ
2 นาที
โอเค
แล้วตอบไม่ได้ว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร พร้อมแล้วเริ่มครับ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ใครอายุเท่าไหร่พ่อเขาหรือคนนี้
ไม่คน
เขาอะไร
คือ
35ค่ะ
35เจ็บคออะไรไหมเจ็บคอ
ไม่มีค่ะ
มีคันอวัยวะเพศไหม
อุ้ย
ไม่เผื่อเขาจะเป็นแบบโรคผู้หญิงไง
อ๋อ
มีคันไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่
มีคัน
แล้วที่ท้องบวมนี่คือมันมาจากโรคใช่ไหม
ท้องบวม
ใช่ค่ะ
อุ้ยคนนี้ถามเข้าประเด็น
ท้องกี่เดือนละ
ไม่ได้ท้อง
น้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักลง
ตอนนี้
น้ำหนักลงหัวภาพเลยค่ะ
ตอนนี้หัวภาพเมื่อก่อนเท่าไหร่เมื่อก่อนเท่าไหร่
เมื่อก่อน80
ตอนนี้
60แล้วค่ะ
ลดภายในกี่เดือนลดภายในกี่เดือน
2 เดือน
2 เดือน
แล้วประทานโทษปัสสาวะบ่อยไหม
บ่อยมากบางครั้งอั้นไม่อยู่เลยค่ะ
เวลามีอาการนี่เจ็บไหมเจ็บไหม
ปวดท้องน้อยปวดหน่วงๆค่ะ
ประจำเดือนมาปกติไหม
ประจำเดือน
มาบ้างไม่มาบ้าง
มาบ้างไม่มาบ้าง
เวลาประจำเดือนมาหน้ามืดเลยมีไหม
น้ำหนักลงหวบ
น้ำหนักลงน้ำหนักลงหวบหาบ
ไม่มีถ่ายเป็นเลือดไม่มีฉี่เป็นเลือดใช่ไหมครับ
เป็นลิ่มอะไรไม่มีฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอาหารทานได้ไหมอาหาร
อาหารทานได้ปกติ
แล้วถ่ายปกติไหม
ถ่ายไม่ค่อยออก
อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับเอาแล้วครับสรุปนะครับอาการที่เป็นนะครับอาการที่เป็นนะครับคือน้ำหนักลดผิดปกติฮวบฮาบเลยนะครับแล้วก็ท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะครับแล้วก็ปวดท้องบ่อยนะครับประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้าง ฉี่บ่อย ข้อที่สำคัญนะแถมกั้นไว้ไม่อยู่ด้วยนะที่สำคัญนะครับหน้าท้องโตนึกว่าท้องโอ้โห โรคอะไรเนี่ยอ้าวคำถามครับ
คำถามนะฮะจากอาการของผู้ป่วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าอาการหลายอย่างก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ทั่วๆไปในคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรนะฮะเช่นอาการท้องอืดหรืออาการปวดท้องหรืออาการฉี่บ่อยนะฮะแต่ว่าคำตอบในวันนี้นะฮะโรคที่จะเป็นคำตอบในวันนี้จะต้องมีอาการเมื่อสักครู่นี้บ่อยและรุนแรงจนผิดสังเกตนะฮะ คำถามนะครับ ถามว่า ผู้หญิงคนนี้กำลังป่วยด้วยโรคอะไร
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่1โรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบ
ข้อที่สอง
ข้อที่2มะเร็งรังไข่
อุ้ย อาการน้ำหนักลดหัวห้าก็มีผลนะฮะข้อที่3ครับ
ข้อที่3ช็อกโกแลตซีส
นะครับเอาวิเคราะห์วิจารณ์หน่อยครับ
ผมคิดว่า
ลดมา20
มะเร็งเนี่ยคือถ้าน้ำหนักลดนี่คือมะเร็ง ช็อกโกแลตชีสนี่ เราไม่ค่อยได้กิน ชีส
ชีสเอามาให้ผมแต่ผมกิน
มันไม่ค่อยได้กินนะ ผมว่าน่าจะเป็นมะเร็งผมคิดว่าเป็นมะเร็งรังไข่
ครีมว่าไงอ่ะ แต่ผมว่า
เป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เคยเป็นไหม
ผมว่าตัดข้อ3ไปก่อนตัด
ไม่เคย
ช็อกโกแลตซีสนี่ไม่เอานะ
ไม่เอา
เพราะมันเป็นโรคต่างประเทศไม่น่าใช่
ไม่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคนเป็นเยอะนะ แต่คือดู
แต่มันดูไม่น่าจะร้ายแรงขนาดนั้น
เป็นการผ่าตัดเล็ก
เพราะลำไส้นี่คืออะไรอ่ะ
กระเพาะคล้ายๆกระเพาะปลาไงแต่มันเป็นกระเพาะลำไส้ ผมว่าน่าจะเป็นมะเร็งนะ
คิดเหมือนผมว่าน่าจะเป็นมะเร็งรังไข่
น้ำหนักลดหวบ
ใช่
มะเร็งนี่แม่งกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่กินยันหน้าแล้วมะเร็งกินหน้าแล้วเนี่ย
ผมมีผมร่วงมั้งไหมครับ ผมมีร่วงมั้งไหม
ยังไม่ฉีดคีโมไม่น่าร่วงเหรอ
ยัง
ไม่ร่วงยังไม่เป็นนะ เราผู้ชายไม่เคยรู้เลยนะผู้หญิงนี่ลำบากมากนะอ้าวตอบครับ
มะเร็งรังไข่ครับ
ข้อนี้ถ้าตอบถูกได้เลยนะคุณหมอครับ
รางวัลเป็นบัตรล่องเรือรับประทานอาหารแกรนด์เพิร์ลนะฮะล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขกับเรือแกรนด์เพิร์ลมูลค่า 10,000 บาท
โย ไปกี่คนครับ
สามท่านนะไปพร้อมกันเลยโรแมนติกมากนะครับตอบไปเลยครับว่าโรคมะเร็งรังไข่นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เกิดอะไรขึ้น
หนูเป็นมะเร็งรังไข่
นี่รู้พร้อมๆกันเลยนะเนี่ย ไปผ่าตัดดีกว่า
อันนั้นหน้าหรือรังไข่ครับ หน้าเขาเหมือนรังไข่มากเลยอ่ะ
โอ้
ตายแล้ว
เอาเสียงปรบมือให้กับคนไข้จำลองของเราหน่อยนะครับ
นี่อ๋อนี่คนไข้จำลอง
คนไข้จำลองไม่ได้ป่วยจริงนะครับผมเอ๊ะทำไมเป็นโรคมะเร็งรังไข่
เพราะอะไร
อาการที่ว่ามาท่านผู้ชมที่เป็นแบบนั้นนะครับพลาดไม่ได้ไปดูคำเฉลยครับถ้ามีอาการแบบนี้อันตรายเลยนะครับเชิญครับ
อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่นั้นส่วนใหญ่เป็นอาการที่คนปกติทั่วไปเป็นบ่อยๆและบ่อยครั้งที่มันจะหายไปเองซึ่งจากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่จะมีความถี่ของอาการบ่อยครั้งกว่าโดยจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อรู้สึกถ่วงในท้องน้อยถ่ายปัสสาวะบ่อยๆและการปัสสาวะไม่ค่อยอยู่มักจะปวดท้องน้อยระยะการมีเพศสัมพันธ์มีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมีขนาดหน้าท้องโตและจะโตขึ้นเรื่อยๆจนกางเกงที่เคยใส่ได้คับขึ้น เมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่นานผู้ป่วยอาจจะผอมลงน้ำหนักตัวลดลงคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียเบื่ออาหารในระยะหลังของโรคเมื่อมะเร็งลุกลามไปมากหากมีอาการตามที่กล่าวมาในข้างต้นให้พบ แต่เนิ่นๆจะเป็นการดีที่สุดครับ
ของรางวัลที่ได้รับครับในข้อนี้ครับคุณหมอครับ
ของรางวัลนะฮะบัตรล่องเรือรับประทานอาหารแกรนด์เพร์ลนะฮะล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขกับเรือแกรนด์เพร์ลฮะมูลค่า 10,000 บาท
ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เสื้อผ้าจากเคนเนตโคนะฮะและรองเท้าจากมณีสินครับ
นะครับที่ผมใส่อยู่นี่ดูดีดูดีนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพสวัสดีครับ
นั่นลงชิดทิศมือคุณยายสำลี